สวัสดีครับทุกคน
แต่ว่าเตรียมไว้ก่อนเถอะอีก10
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น map Murder Mystery วู้ฮู้ไปเล่นกันเลย เราได้เป็นนักปืนอ่ะ เราได้เป็นคนยิงปืน
Sheriff
เราเป็นคนยิงปืน ไม่ please no ใครเป็นปืน ใครเป็น murder ใครเป็น murder อ่ะ
เขาไม่ได้เป็น
เราไม่ได้เป็นเหมือนกัน
รู้แล้ว
เราเป็นคนยิงปืน ตรงไหนมันรวมฉันไม่เอาแน่นอน
ร้านมานี่ร้านมานี่มาตรงนี้
มาแล้วอ่างเปา
เจอ murder นั่นเอง
เราจะยิงมัน
บางคน
เรากำลังจะยิงมันแต่เราเล็งไม่ถูก
ยิงมันเลย
อ้าวเราตาย
มันมี murder สองคน
เราโดนน่ะ
มี murder สองคนเหรอ เฮ้ย
เริ่มมากระแตกเลยครับจังหวะนี้เด้อ ส่วนปังปอนทำอะไรล่ะนี่ ยืนนิ่งๆแต๋วๆไปเหยียบหัวเลยละกัน เออ
มีตั้ง100 บาทยังไงนะ เบรก เข้าสวน ว้าเป็นไงอย่าง100 บาท มันทำไงดีนะ เฮ้ยว่าไง
ว่าไง
อาชีพอยู่ตรงนี้เนี่ย ร้านอะไรมันแปลกๆไหม ร้าน
ป้า ใครอยากรู้จังว่าอันนี้จะชนะไหม
อยากได้เป็น murder บ้างจัง
เราเป็น murder ไปแล้วตามเมื่อกี้ เหนียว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  ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเธอไม่ด้วย อุ้ย ไม่เป็นไร มาเต้นกันดีกว่าทุกคน โจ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  โจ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  ให้นี้ดีกว่าแดนสอง เฮ้ย ชนะ ฮีโร่ เย่ ลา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 มามา ลาลาลา เอ้ยมีเจ้าเบคอนมาเต้นด้วยเบคอนก็มาเต้น เย่
เย่ น่าจะเหมือนเดียวกัน
เราเป็น
Innocent
innocent เหมือนกัน
ได้เป็น innocent ตลอดเลยเอ้ยไง
เราเป็น innocent อ่ะเปาเราไม่ไว้ใจนาย เราไม่ไว้ใจนาย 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 รอบนี้เราไม่ไว้ใจนาย เดี๋ยวมีดอยู่ตรงนี้อังเปามีดอยู่ตรงนี้ อย่าบอกนะว่าผู้หญิงคนนั้น เฮ้ยอังเปาอย่าบอกนะว่าผู้หญิงคนนั้น ลบผู้หญิงคนนั้นแน่เลย อุ้ย ระวังระวังเราเชื่อใจนะใครอยู่ข้างบน อุ้ย ใครอยู่ข้างบนน่ะ เมื่อกี้เห็นเงาเต็มๆเลยเมื่อกี้ เฮ้ย murder มาปะเนี่ย murder ปะเนี่ย มาแล้ว มามามา ขึ้นไปไหม ขึ้นขึ้นขึ้น เราอยากขึ้นอ่ะ ลาลาลา เจอคนเป็นศพปาเนีย ศพเต็มเลยเพื่อนศพทั้งนั้นเลย วิ่งมีแต่ศพ มันมีแต่ศพเพื่อนเพื่อนแถวนี้มีศพเยอะเมื่อกี้ข้างบนอ่ะมีแต่ศพ เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เต็มๆเลยศพเยอะมาก ระหว่างเราก็เต้นกันเพื่อน
ได้เท่าไหร่เนี่ย5-3ไหม
ท่าสาม ระบำระบำระบำผีเสื้อหยอกเย้า
ไอเนี่ยเราไม่มีปืนกันทั้งคู่เลยอ่ะ
เราไม่ได้เป็นคน ยิงไง ก็ใช่ไงเนี่ยดูดิศพเฮ้ย อ๋อมันมาดักมันมาดักโคตรโหดเลย ตายแล้วเนี่ย double kill อะเมื่อกี้โปมันเนี่ยเมื่อกี้มัน double kill เฉย มัน double ได้ไงเมื่อกี้
เราอยู่ที่สองใช่ไหมเราขึ้นมาคู่กันแล้วมันก็ มันขึ้นมาก่อน
มันดักมันดักเพื่อนมันดักแน่มันดักแน่แล้วว่า
ไม่รู้แล้วมันเดินออกมาดิ นัดหนึ่ง ไปเลยอีกคนอ่ะ
เอาไงดีอ่ะ
แล้วนี่ไงคนนี้ไงเจอคนที่เป็นฆาตกร
ก็อีคนที่ใช้มีดสีฟ้าฟ้า
ใช่ นั่นไงรันว่าแล้วเอกคิดยังไง เนี่ย เร็วมาก
มันโปรมั้งเนี่ยเราว่าละ
รออะไรแฮกกัน ไม่ไรคิดอะไรดีๆออกเลยเร็วๆกด report ใช่ไหม กด person
ลาลาลา
นี่ไง
ลาลาอ้าวปังปอนมัน sheriff มันเล่นเป็นไหมเนี่ยปังปอนถามจริง
เป็น sheriff แต่ว่าดัน ตายยิ่งกว่าเชตายยิ่งกว่า innocent อีก
โอ้จะบ้าตายรายวันกับอีปังปอนเนี่ยแหละเออ
อยากเป็น murder
อยากเป็น murder อยากเป็น murder
รัน รู้ป่ะแต่ตาเมื่อกี้เขาเป็น murder
อ้าวทำไมอ่ะ
เป็นคู่
อ๋อแล้วถ้าก็เราก็ไม่เชื่อใจนะแต่ทำไมมันฆ่าพวกเราอ่ะ
ใช่ไงฉันอยู่ murder กับมันแต่มันจะฆ่าฉัน
อยากโซโล่มั้งอยาก solo queue
มี
เป็นอิน
มีการเป็น murder 20%แต่นั้นเป็น innocent
เราเป็นอินฟอนเน็ก innocent แล้วเราอยู่ตรงโรงหนังอ่ะ
นี่ไง ดันซ่อนไว้ซ่อน
มันจะเห็นนะเดเห็น <laughs> นั่นไงอีเบคอนมันเป็น murder อีเบคอนเพื่อนอีเบคอนมันเป็น murder อีเบคอน วิ่งอีเบคอนอีเบคอน
มันไม่เห็นเรา มันอยู่ไหนแล้วอะ
เราอยู่ตรงโรงหนัง และเราเจอเบคอน ไอเบคอนเราตาย
โอ้ยฉันยังไม่ตาย
หัวเราสะบัดปุ้งปิ้งปุ้งเป้งเลย
แล้วยังไม่ตาย
ไปเล่นแบบอื่นไปแบบไหนดีนะไปอยากเป็น murder อะ
ไปเหมือนกัน
แต่ตอนที่เราเป็น murder เราฆ่าหมดเลยนะเกือบหมดอะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้ายไม่นะอ่างเปา ไม่อ่างเปาโอ้โหนี่ไงศพเรา อ่างเปาเห็นศพเรา ไม่ บ๊ายบาย เย้ บ๊ายบาย